วันนี้ทีมงาน Business Intelligence จะพาทุกท่านนะครับมาค้นหาเคล็ดลับในการดึงศักยภาพของลูกทีมของท่าน เพื่อความสมบูรณ์แบบขององค์กรของท่านเอง ตามสไตล์ของผู้หญิงเก่งของโลกครับ คุณ Martha Stewart ไปติดตามชมกันเลยครับ
You can see from that very beautiful table, the festive papel picado garland
เกือบ 30 ปีแล้วครับที่ คุณมาธา
behind me and this delicious margarita in my hand.
สจวตเป็นไอดอลของชาวอเมริกัน และคนทั่วโลก
Margarita in my hand.
เธอเป็นเจ้าของอาณาจักรมัลติมีเดียด้านไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวี นิตยสาร หนังสือ และอื่นๆอีกมากมาย สะท้อนได้จากแฟนคลับประจำที่มีเฉียด 100 ล้านคนครับทำให้ชื่อของ Martha Stewart กลายเป็นแบรนด์ที่ทรงอิทธิพล ไม่ว่าจะผลิตสินค้าอะไรก็ตาม ขอแค่มีแบรนด์ Martha Stewart แปะเอาไว้ ก็จะขายดีเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวครับ แม้จะประสบความสำเร็จมากมาย แต่คุณ Martha Stewart ก็เคยพลาดเหมือนกันครับ เคยมีเรื่องอื้อฉาวในเรื่องการซื้อขายหุ้นแบบ Insider Trading แต่สุดท้ายเธอก็สามารถกลับมาโลดแล่นบนเวทีของการทำธุรกิจได้เหมือนในอดีตครับ แนวคิดหลักที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จได้ก็คือ เรื่องของการบริหารคนครับ คุณ Martha Stewart เคยให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งที่พอใจที่สุดสำหรับการทำธุรกิจก็คือ การได้เฝ้ามองกลุ่มพนักงานที่รวมตัวกันด้วยความชาญฉลาด และก็เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากพนักงานทำงานเพื่อเงินเดือน มาสู่พนักงานที่มีพลังกระตุ้นจากภายในเสมอด้วยตัวของเขาเอง และมุ่งทำงานในแต่ละวันเพื่อคว้าเป้าหมายแห่งความสำเร็จร่วมกันครับ กระบวนการสร้างทีมของเธอเริ่มต้นตั้งแต่ความพิถีพิถันด้านของการจ้างงาน เธอจะคัดเลือกพนักงานอย่างละเอียด และยังให้พนักงานปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจว่าผู้สมัครคนนั้นๆมีความเหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นหรือไม่ครับ หลังจากที่ได้ลูกทีมที่คิดว่ามีความเหมาะสมกับงานแล้ว สิ่งที่คุณมาธาสจวตนำมาใช้เพื่อช่วยมัดใจทีมงานก็คือ การทุ่มเทความสามารถไปกับลูกทีมอย่างเต็มที่ทำให้ลูกทีมได้รับแรงกระตุ้น มีไฟในการทำงานตลอดเวลา เพราะความสามารถพิเศษของผู้บริหารหญิงเก่งท่านนี้ก็คือ การดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมาเพื่อผลสำเร็จของทั้งบริษัทนั่นเองครับ มาธาสจวตบอกอีกว่าการทำงานมีความจำเป็นครับที่ต้องประชุมกันบ่อยๆ จะได้มีโอกาสพูดคุยกับพนักงาน เพื่อปรับวัฒนธรรมองค์กรให้ตรงกันครับ และเปิดช่องให้ลูกทีมสามารถวิพากษ์วิจารณ์การทำงานที่ยังมีข้อผิดพลาดนั่นเองครับ แนวคิดหลักของเธอที่พยายามปลูกฝังให้ทีมงานได้ทราบเสมอก็คือ การยอมรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เพราะเธอเชื่อว่าอะไรที่ดีในเดือนที่ผ่านมา ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องที่ดีในเดือนนี้หรือเดือนถัดไปนั่นเองครับ จึงต้องมีการปรับปรุงทั้งพนักงานผู้บริหารอยู่เสมอๆนั่นเองครับ ความสำเร็จของการบริหารองค์กรตามสไตล์ของคุณ Martha Stewart นั้นไม่ได้มุ่งเน้นแต่การบริหารลูกทีมให้ดีเท่านั้นครับ แต่ยังต้องเน้นการที่จะมอบสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของสินค้าหรือว่าบริการ และก็ความจริงใจให้กับลูกค้า เพราะเขาถือว่าลูกค้านั้นคือพระเจ้าครับกลับมาเจาะลึกในความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ